สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากฝรั่งเศสนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าค่ะทุกคน พอดีจะนั่งรถไฟไปทำงานค่ะทุกคน ไปทำงานไร่องุ่น แต่ว่าต้องนั่งรถไฟไป ก็เลยมีโอกาสมารีวิวรถไฟที่ไปทำงานนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ <laughs> ก็อันนี้ค่อยจะนั่งที่นี่ค่ะทุกคน เพราะว่าชอบวิวหน้าต่าง แต่ว่าจะมารีวิวห้องน้ำให้ดู อันนี้ก็เป็นห้องน้ำที่อยู่ในรถไฟค่ะทุกคน แต่ละตู้ก็มีห้องน้ำหลายที่ค่ะ ก็อันนี้มีชักโครก มีที่ล้างมืออยู่ที่นี่ แล้วก็กระจก เดี๋ยวไปนั่งรถไฟก่อนทุกคน รถไฟจะออกตอนเจ็ดโมง เจ็ดโมงสพอดีรถไฟจะออกตอนเจ็ดโมงเช้าค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้ก็ประมาณหกโมงห้าสิบ อีกสิบนาทีรถไฟจะออก <laughs> พอดีไร่องุ่นที่หมู่บ้านที่ค่อยอาศัยอยู่มันมันยังไม่มันยังไม่ไม่ไม่มีที่ทำงานค่ะทุกคน เจ้านายก็เป็นเจ้านายคนเดียวกันแหละคน แล้วเขาก็บอกว่าให้นั่งรถไฟไปทำงานอีกเมืองหนึ่ง ก็ไม่ไกลค่ะทุกคนประมาณเอ่อสิบ สิบสี่ สิบห้านาทีก็ถึง ยี่สิบ ถ้าเป็นกิโลก็ยี่สิบสองกิโล แต่ว่าถ้าถ้าเรานั่งรถไฟมันก็จะไปไวกว่าทุกคน ค่อยก็ตื่นแต่เช้าหกโมงเช้าแล้วก็ปั่นจักรยานจากบ้านมาสถานีรถไฟประมาณเอ่อห้านาทีสิบนาทีแหละทุกคน แล้วก็มาขึ้นรถไฟที่นี่ ก็ไม่ไม่ยาก อันนี้ก็จะมารีวิวกระเป๋าคั่นเวลารอท่ารถไฟทุกคน อันนี้เป็นกระเป๋าที่ค่อยไปทำงาน <laughs> สัมภาระของต้องมีค่ะทุกคน อ่าเป็นชาวไร่ชาวนานะ <laughs> ไปทำงานแต่เช้า อันนี้ก็เป็นอาหารสวยค่ะทุกคน ค่อยอันใส่นี้เพราะว่าเก็บความร้อนได้ ก็เป็นพาสต้ากับไก่ แล้วก็มีช้อนส้อม <laughs> สิ่งที่ต้องมีค่ะทุกคน แล้วก็สายชาร์จ แต่น่าจะไม่ได้ชาร์จหรอกทุกคน แต่ถ้าเราเดินทางด้วยรถไฟนะคะ มันก็มีสายชาร์จอยู่ที่รถไฟค่ะ มีไว้ แต่ปกติแบตจะไม่หมด ไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์ค่ะทุกคน แล้วก็มีที่กันยุง <laughs> เราไปทำงานในในดงในป่าค่ะทุกคน บางทีมันมียุงมีลาย เราก็ฉีดไว้ทุกคน ป้องกัน พูดแล้วก็ฉีดเลยค่ะ <laughs> เผื่อลืมทุกคน ฉีดใส่เสื้อผ้าก็ได้ ฉีดใส่ต้นคอเอ่อต้นแขนก็ได้ทุกคน แล้วก็มีที่รัดเข็มขัดที่รัดเอวเผื่อเวลาเราเจ็บเอวเวลาเราตัดใบองุ่นนะคะทุกคน แล้วก็มีรองเท้าสำรองอ่าเดี๋ยวค่อยจะให้ดูนะคะเอ่ออันนี้ก็เป็นชุดทำงานค่ะทุกคน ก็เป็นเสื้อเสื้อกำมะหยี่ธรรมดาแล้วก็ส้ง แล้วก็นี่เป็นเกิบของค่อย <laughs> เกิบไปทำไร่องุ่นก็มีเพราะว่าเขาว่าฝนจะตกค่ะทุกคนค่อยก็เอาเกิบไปสองสองคู่ค่ะค่อยใจดูนะคะ อันนี้เกิบเกิบสำรองอีกคู่หนึ่ง มันเป็นลาส้นค่ะทุกคน กรณีฉุกเฉิน แล้วก็มีผ้ากันฝนเป็นเสื้อค่ะทุกคนก็เป็นเสื้อปั่นจักรยานที่ค่อยมีแล้วก็เอาไปด้วยเผื่อฝนตกค่ะ ครีมกันแดด พูดมาแล้วก็ใส่เลยดีกว่า <laughs> เผื่อลืม เพราะว่าเวลาทำงานแล้วเราไม่มีเวลามาเสริมสวยนะคะทุกคน ค่อยค่อยไม่แต่งหน้าค่ะตอนเช้าก็ก็มีแต่ใส่ล้างหน้าแปรงฟันธรรมดาแล้วก็ใส่ครีมกันแดดปกติค่ะทุกคน แต่วันนี้น่าจะไม่มีแดดนะคะก็ใส่ไปก่อน เป็นของเด็กค่ะทุกคน ค่อยเป็นคนแพ้ง่าย ส่วนมากถ้าซื้ออุปกรณ์ครีมบำรุงต่างๆค่อยจะซื้อสำหรับเป็นของเด็ก เพราะว่าถ้าเป็นของเด็กมันจะไม่มีสารเคมีเยอะกว่าของผู้ใหญ่ค่ะทุกคน สารบำรุงนะคะไซส์เหมือนกันกับลูกสาว เดี๋ยวค่อยดูก่อน แล้วก็มียา ยานี้เป็นยาแก้เจ็บหัวนะคะทุกคน ถ้าเป็นประเทศไทยก็เป็นซาร่าเนาะ แต่ค่อยมีนี้ ไม่รู้ว่าบางทีเราอาจจะได้ใช้ แล้วก็ทิชชู่ค่ะทุกคน เข้าห้องน้ำธรรมชาติที่ไร่องุ่นไม่มีห้องน้ำนะคะทุกคน เราต้องเข้าแบบธรรมชาติค่ะ <laughs> ก็มีทิชชู่ไปด้วย ที่จริงเจ้านายเขาก็มีให้ให้ค่ะทุกคน แต่ค่อยมีของค่อยดีกว่า แล้วก็น้ำดื่ม น้ำดื่มเขาก็มีเหมือนกันน้ำดื่มแต่เรามีของเราแล้วถ้าหมดแล้วเขาไปเติมเอากับเขา ก็หมวก <laughs> หมวกถ้ากันกันแดดค่ะทุกคน <laughs> หมวกนี้ค่อยซื้อมาแต่ประเทศลาวแต่ไม่ค่อยได้ใช้ที่ฝรั่งเศสเพราะไม่ค่อยมีแดดค่ะทุกคน ก็ยังไม่หมด นี่พกไว้ อันนี้ก็ค่อยเคยรีวิวนะ ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูพกไว้กรณีฉุกเฉิน แล้วก็อันนี้มาใหม่ค่ะทุกคน ก็เป็นที่พังกระจกนะคะ เห็นไหมเวลาเกิดอุบัติเหตุรถตกน้ำหรือว่าเข็มขัดมันรัดแล้วเราถอดเข็มขัดไม่ได้นะ แล้วก็พังกระจกรถด้วยนี่ แล้วก็ตัดสายเข็มตัดเสื้อตัดหนังด้วยนี่ก็ได้ เป็นคนคิดมาก พกไว้ดีกว่าไม่มีนะคะทุกคน ก็ของขบเคี้ยว อันนี้ก็เป็นอันแก้ง่วงค่ะทุกคน เป็นมะขาม แต่เอือบน้ำตาลนิดหน่อย แก้ง่วงตอนบ่าย ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือครีม มันเป็นเหมือนน้ำมันนะคะทุกคน เวลาเราปวดเอวปวดก้านคอทำงานเขาเราก็ใส่นี้ นี่ค่อยมีประจำ <laughs> เป็นคนชอบปวดเอวค่ะทุกคน ออกกำลังกายอยู่นะ แต่ว่าก็ยังปวดเอวอยู่ ก็อันสุดท้ายก็จะเป็นกระเป๋านี่ค่ะทุกคน อันนี้มันจะกันกันน้ำได้ค่ะทุกคน มันก็เป็นเสื้อผ้าหนึ่งชุดที่ค่อยมีนะคะ ต้องมีไว้ทุกคนถ้าเราไปทำงานแล้วก็ฝนตกนะคะ ฝนตกแล้วก็เสื้อผ้าเปียกก็ต้องมีอีกชุดหนึ่งเตรียมไว้ค่ะทุกคน <laughs> กันดีกว่าแก้ เริ่มมีผู้โดยสารมาแล้ว แต่ก็ไม่ได้รีวิวให้ดูนะคะ ทุกคนก็เป็นเสื้อผ้าเหมือนที่ค่อยใส่อีกชุดหนึ่งค่ะ เวลาไปทำงานค่อยมักจะเกียมแบบนี้ เพราะว่าอ่าปีที่แล้วไปทำงานแล้วเปียกค่ะทุกคนเปียกไปหมดทุกทุกซอกทุกมุม <laughs> อยู่ไม่สะดวก แล้วก็มีสองชุดเพราะว่าเราไปทำงานทั้งวันนะ เลิกงานก็ห้าโมงห้าโมงหกโมงแลงค่ะทุกคน นั่นแหละแล้วค่อยก็กลับบ้าน วันนี้ก็ลูกสาวก็อยู่กับพ่อไป <laughs> แต่พรุ่งนี้ลูกสาวไปโรงเรียนก็สบายกว่า แต่ถ้าเขาอยู่กับพ่อก็ แม่ก็กังวลนิดหน่อย <laughs> จะจะเลี้ยงลูกรอดไหม <laughs> ปกติลูกสาวไม่ค่อยอยู่กับพ่อนานๆนะ แต่วันนี้ลูกสาวอยู่กับพ่อทั้งวันเลย ก็ทำเอ่อทำอาหารอาหารไว้ให้น้องแล้วก่อนออกมาค่ะทุกคนทำอาหารไว้แล้วก็เกียมเสื้อผ้าเกียมทั้งหมดไว้ให้น้องแล้ว มีแต่พ่อจับใส่แล้วก็แล้ว แล้วก็เสร็จ หมดละ ชีวิตไปทำงานเดี๋ยวถ้าไปหอไปถึงที่นู่นแล้วค่อยจะรีวิวให้ดูนะคะ ทุกคนอ่าไร่องุ่นที่ค่อยไปทำงานตอนนี้ขอเดินทางก่อน ไปกันเลยค่ะทุกคน ร่วมชะตากรรม <laughs> เบิ่งกัน ฝนตกมาอัน ฝนก็ตกค่ะทุกคนมาไร่องุ่น แต่ว่าตอนนี้มาถึงไร่แล้ว อันนี้เป็นไร่องุ่น บรรยากาศ ตอนนี้อันก็รอ รอเจ้าของไร่องุ่นมา <laughs> ลูกน้องมาครบแล้ว แต่เจ้าแต่เหลือหัวหน้ายังไม่มาค่ะทุกคน ก็รอต่อไป แต่ว่าทำงานไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่าฝนมันตกนะคะทุกคน ถ้าเป็นช่วงอันช่วงนี้ก็เขาจะมาเอามาเก็บใบนะคะ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดู ถ้าเป็นช่วงนี้เขาก็จะมาตัดใบนะคะ ทุกคนใบที่มันแก่ๆแล้วเขาจะเอาออกนะคะ เพราะว่าอ่าไม่ไม่อยากให้มันเบียดกับอ่าเมล็ดอ่า หมากองุ่นกำลังมานะคะ ทุกคนเห็นไหมอันนี้ก็เป็นหมากนะคะ ใบแบบนี้เราก็ตัดออกแล้วก็ถ้า อ่ากิ่งไม้มันมันออกจากเส้นลวดนี่เราก็มัดใหม่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเขาจะสอนวิธีทำงานมีเพียบทุกคน จะเสร็จไหมเนาะ <laughs> ออน ออนซอนที่นี่ไร่องุ่นเต็มเลยค่ะทุกคน นั่นก็เป็นภูเขา นี่ก็เป็นพนักงานรถพนักงานทั้งหมดที่มา มารอเจ้านาย เจ้านายยังไม่มา ทำงานอยู่ที่นี่ก็ไม่ยุ่งยากค่ะทุกคนเบิ่งดูบรรยากาศ วันนี้มาทำงานก็แค่เรามัดต้นที่มันอยู่ด้วยกันนะคะทุกคน มัดรวมกันนะคะ โดยการใส่ขอเกาะนี้ แล้วก็เกาะไปค่ะทุกคน ต้นมันก็ล้มบ้างอะไรบ้างค่ะทุกคน เราก็ต้องได้จัดจัดกิ่งจัดไม้ ต้นมันพันกันนะคะทุกคน แล้วก็แยกออกจากกันแบบนี้ ไม่ยากค่ะทุกคน แล้วก็ถ้าใบมันเยอะเราก็เอาใบมันออกด้วย วันนี้ไม่เจ็บแอวเพราะว่าไม่ได้ก้มค่ะทุกคน ยืน ยืนอย่างเดียว แล้วก็เกาะด้วยอันนี้ แล้วก็เกาะใส่ บรรยากาศ